วันนี้เรามาจังหวัดนครปฐมนะครับ มาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ พระร่วงนะครับ
ได้กี่คน
วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ สวนออมออคิดนะคะ พักจากการทำสวนเขาฤาษีกล้วยไม้นะคะ วันนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวออมสวนออมออคิดนะคะตามมานี่เลยค่ะ
เราเดินทางมานครปฐมค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำบุญนะคะไหว้หลวงพ่อสังกัจจายน์กันก่อนนะคะ ช่วยเรื่องเงินทองนะคะ มากันเลยค่ะ กล้องเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำบุญเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะคะ ดีข้าพเจ้านางสาวเสาวลักษณ์เลิศประเสริฐมาไหว้บูชา ขอลาภจากพระสังฆเจ้า ขอให้ลูกถูกฉลากออมสินรางวัลใหญ่นะเจ้าค่ะ ไป
ตอนนี้นะคะ เราก็หาธูปเทียนและดอกบัวค่ะ เข้าไปกราบพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่นครปฐมกันค่ะ วันนี้ก็ขอพรค่ะ ให้เราทำการค้าขายดีค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมเมตตาสวนออมออคิดและรายการพี่พูน Channel ด้วยนะคะ กดติดตามเลยค่ะ เราก็ทำบุญกันค่ะคุณผู้ชม พี่ระนะคะตั้งใจอธิษฐานขอพรมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกชายค่ะเข้าสอบนะคะ ก็ขอให้ลูกชายประสบความสำเร็จนะคะ มีลุ้นกับเขาบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวออมพาคุณผู้ชมไปทานซูชิโร่เลยนะคะ วันนี้เป็นคลิปสองวันค่ะ ก็มีเมนูต่างๆนะคะ เขาเป็นซูชิสายพานอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม ออมชอบทานที่นี่ค่ะ เพราะเรานะคะจำกัดงบที่จะเปย์ตัวเองได้ค่ะ อย่างเช่นจานสีแดง สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็มีสีเทาสีดำนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็มีสีทองด้วยแหละออมว่านะคะ
กินเลยพี่
ก็ราคาตามสีจานเลยค่ะ
กินเลยพี่
แล้วก็ที่ออมชอบมากเลยนะคะ ออมชอบเมนูขนมหวานที่นี่ค่ะ ก็คือคนญี่ปุ่นจะทำขนมได้น่ารักและก็รสชาติดีนะคะ ไม่หวานมากเกินไป ซึ่งถูกใจกับออมมากเลยค่ะ วันนี้สวนออมออคิดพาคุณผู้ชมทั้งไหว้พระและทานข้าวแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรานะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ